สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ไข ข้อมูลเรื่อง ntc ที่ลงไว้ในคลิปที่แล้ว มันมี ความผิดพลาด คราวที่แล้วผมบอกว่าใช้เบอร์อะไรก็ได้ แต่ทีนี้มันใช้ไม่ได้ เบอร์ที่เหมาะสมเนี่ยผมได้ใส่ไว้ใน สวิตช์เครื่องกรองน้ำ โชคดีที่ไปเจอใน UPS เก่า เป็นเบอร์ 5D-13 ตัวนั้นใช้ได้ดี แต่ตัวที่สั่งไปนี่มันเป็นเบอร์ ntc 10D-9 พอใส่ไปแล้ว มัน ไม่ทำงาน โหลดไม่ทำงาน น่าจะความต้านทานสูงเกินไป ก็วันนี้มาขอแก้ไขข้อมูล ต้องใช้เบอร์ 5D ขีด เลยนะ ขีด 13 ไอ้ขีดนั้นไม่เน้น เพราะว่ามันเป็นขนาดของ มิลลิเมตรของตัว S ของตัว ntc ทีนี้ ก็ถ้าโหลดใหญ่ก็คือใช้ขีด เยอะๆ ขีด 13 14 15 20 อะไรก็ว่าไป แต่ขอให้เป็นเบอร์ 5D ทีนี้มีมาเพิ่ม ตอนนี้ผมได้ทำการทดลอง น้ำ ยังไงดีล่ะ ทดลอง ลดต้นทุน คือเมื่อมีแบตเพิ่มขึ้นเนี่ยจำนวนน้ำกลั่นเนี่ย ก็ต้องใช้เยอะขึ้น เยอะขึ้นมันก็เป็นการ เป็นต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ผมก็เลย ทำการทดลอง ด้วยการใช้น้ำกรอง ทีนี้มี เพื่อนแนะนำชาวบ้านให้ใช้น้ำกรอง ให้ใช้เครื่องกรองน้ำ กรองน้ำกินจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำ แต่ทีนี้คน แถวนี้ก็มีที่ว่าลันๆนะ ว่ากรองไม่สะอาดหรือว่า ต้องต้มถึงจะรู้ ถึงจะอะไร ถึงจะรู้ว่ามัน ตกตะกอนไหมอะไร ผมก็เลยทดลองทำมา2ขวด นะครับ ขวดนี้ขวดเทปแดงต้ม น้ำกรองต้ม อันนี้น้ำกรองไม่ต้ม ก็ปล่อยมาได้สัก 4-5 วันแล้ว ก็ได้บทสรุป ผมว่ากินอยู่ทุกวัน บทสรุปนะครับ ไม่มีตกตะกอน ไม่มี ใสอะ ส่วนอันนี้เป็นอันที่ต้ม ก็ไม่มีตกตะกอน ก็ใสเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นด้วยสีขวดนะ จะทำให้ขวดนี้ดูใสกว่า แต่จริงๆแล้วมันเหมือนกันแหละ อันนี้ก็พอดีไม่ได้ปิดฝา มีแมลงตกลงไป นี่แหละน้ำกันผมละ เอาไว้เติมแบตเตอรี่ ทีนี้เครื่องกรองที่ใช้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่ต้องเลือก เพียงแต่ว่าเพิ่ม ตอนเข้าเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องกรอง 5 ขั้นตอน 5 ขั้นตอน ก็จะมีตัวนี้ 3 ของเดิมมันเป็น PP Carbon Ceramic เอ้ย PP Carbon Racing แล้วก็ เป็นตัวกระบอกเติมแร่ธาตุแต่งกลิ่นอะไรก็ ว่าไปอีก2กระบอก ทีนี้ผมเปลี่ยน โดยการของเดิมมันเป็น PP เนี่ย ผมไปไว้ต้นทางที่จะเป็นน้ำใช้ เพราะว่าบ้านผมเป็นน้ำบาดาล ไปไว้ต้นทางที่เป็นน้ำใช้ ผ่าน PP มาเป็นน้ำใช้ ทั่วทั้งบ้าน ทีนี้ตัวนี้ก็จะไม่เป็น PP แล้ว เมื่อตัวนี้ไม่เป็น PP เอาอะไรมาใส่ที่มันดีกว่า PP ก็เอาเซรามิกมาใส่ กองเซรามิก มาใส่แทน ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเรซินเหมือนเดิม เหมือนเดิมปุ๊บผ่านอีก2ขั้นตอน แต่งกลิ่นเติมแร่ธาตุอะไรไม่รู้ละ แต่ทีนี้ ก็เพื่อความ เขาเรียกความอะไร ก็เพิ่มความสะอาดนะ ฆ่าเชื้อโรคอ่ะ แต่ว่า ผม จะได้กินได้สนิทใจขึ้นอ่ะ ก็เลยเพิ่ม UV เข้าไปอีกตัวหนึ่งก่อนจะออก เพิ่ม UV เข้าไป อันนี้เวลาใช้ก็คือจะเปิดสวิตช์ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้าก็ใช้พลังงานทดแทนหมด เพิ่มเข้าไป ไอตัว UV ก็ดีฆ่าเชื้อโรค ทีนี้ หัวใจมันอยู่ที่ไส้กรอง คือเราต้องขยันเปลี่ยนหน่อย ปีหนึ่งเนี่ย อย่างกรอง PP เนี่ยกรองหยาบเนี่ยที่เป็นน้ำใช้เนี่ย ก็ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าปั๊มอัตโนมัติผมทำงานบ่อยเมื่อไหร่ เนี่ยอันนี้กระบอกสีน้ำเงิน กระบอกสีน้ำเงิน เป็นกรองหยาบถ้าเกิดปั๊มอัตโนมัติตัวเนี้ย มันเริ่มทำงานบ่อยเนี่ย ก็ควรเปลี่ยนไส้กรอง PP ได้แล้ว ทีนี้พอเปลี่ยนตัวนี้ไปสัก3 หรือ 4 ครั้งเนี่ย มันก็เป็นสิ่งบอกเหตุ ให้เรา จะต้องเริ่ม ทำการล้าง ไส้กรองเซรามิกตัวนี้มันล้างได้ เซรามิกที่เราซื้อมาใส่ทีหลังเนี่ยซื้อมาแทน PP เนี่ยทำการล้าง พอล้างไปครั้งที่1ปุ๊บ ล้างไปสัก ครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้ พอล้างผ่านการล้างไปแล้วครั้งหรือ2 ครั้งให้เปลี่ยน คาร์บอนกับเรซิน เปลี่ยน คาร์บอนกับเรซิน แล้วก็ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆทีนี้พอครบ1 ปีเนี่ย ครบ1 ปีเนี่ย ให้เปลี่ยนคู่นี้ จำง่ายๆปีละครั้ง ปีละครั้ง ส่วนอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยก็ทำตามวิธีขั้นต้น ไอ้กอง PP นั่นก็ 3-4 ครั้งก็ต้องเริ่มล้างอันนี้แหละ พอล้างอันนี้สักครั้ง2 ครั้งก็ดูตามสมควรอ่ะ ก็เปลี่ยนไส้กรองชุดนู้น แต่พอครบ1 ปีก็เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนสองตัวนี้ คือเราต้องเปลี่ยนมันนะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็ใช้อย่างเดียว ส่วนมากคนจะลืม หรือจำง่ายๆก็ได้ว่า ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยจำพวกเทศกาลนะ ทีนี้ก็เป็นต้นลดต้นทุนได้แล้ว2อันนี้ ไม่ต้องต้มสรุปแล้วกินก็น้ำกินก็ใช้ได้เลย ก็กินได้เลยผมกินมานานแล้วเนี่ย น้ำกรองเนี่ยนะ ก็เดี๋ยว เอาไปทั้งกินทั้งเติมน้ำเติมแบตอะ ลดต้นทุนได้แล้วไม่มีขยะสิ้นเปลืองด้วย ก็ โอเคครับ จบวันนี้จบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ